เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง ปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนาชะชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปริลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณี ปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสเสธิ กินจิเทโวเยสักโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธ พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปริลาหูปะสมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวู ปะสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลัง ปะลิลาหูปะสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพยะพยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจะจาสะพัง ละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกะลาทะโย พุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโม ทวิโลจะเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากะโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณทัญโยปิติ ปิทธิภาคสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโต วามะโสตะเก เกสโตปิทธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาละกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากะโล ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะเล นะลาเต ติละกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนระสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตะกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมะละกัง อังคุลิมาละกัง ขันธโมละปะริตัญจะ อาตานาติยะสุตตะกัง อากาเสชะทะนัง อาสิเสสาปากาละสันทิตา ชินานา นาวะละยะ ชินานา นาวะละสังยุตตา สัตตปากาละสัลังกตา วาตปิตตา ทะสัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัทถวา อเสสา วินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหะรันตังมะหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโคลสเสนะมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิ มาลาติเลกะมะพิชุ ชิตะสัพพลติง โคลัมปะนาละวะกะมะขะมะทัตทะยะขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานิ นาลาคิลิงคชะวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนีวะ สุทาลุนันตังเมตัมพุเสกะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานิ อุคิตะคะขะมะติหัตถะสุทาลุนันตัง ทาวันติโย ชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะยะมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทลังอิวะคัพพินิยา จินจายะ ทุฏฐวะจะนัง ชะนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตะมะนัง อะติอันธะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง อะมะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐะหันทัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจะโนทินาทิเนสาสะละเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัปปานินัง ปูเลตวาปาละปาละมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังทันทิ วัฒโนเอ วังตะวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปะละชะอปะราชิตะปัลลังเก สีเสปะทะวิ โปคะเล อภิเสเกสัพพุทธานัง อัคคปัตโตปะโมทติสุนัขขตัง สุมังคะลังสุปปภาตัง สุหุทิตังสุขโน สุมุหุตโตจะสุยิทัง ธัมมจาริสุ ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทิ ปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิทีเตปะทักขินา ปะทักขินานิกตวานะละพันตัตเถปะทักขิเน ภวตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหา ละวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกะโลนเตถะวิหารมันทะเลเทลาเทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปติจจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัปปะสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเทเวทิเต อริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธิงเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตต จะอัตตละชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา สิบห้า เทวตาอุยโชโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตะเอตะเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิละตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาขตา สัพเพพุทธาภลปะภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถี โหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิ้นทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ